มาเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนในชีวิตประจำวันลักษณะที่ 2 นั่นก็คือการกรอกแบบฟอร์มค่ะ แบบฟอร์มหมายถึงรูปแบบเอกสารหรือหลักฐานต่างๆ ที่หน่วยงานราชการหรือธุรกิจทั่วไปกำหนดขึ้น เพื่อใช้ในการจัดทำหลักฐานข้อมูลของหน่วยงานนั้นๆ ซึ่งแบบฟอร์มมีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 แบบฟอร์มที่ใช้ในการติดต่อกับหน่วยงานราชการ ประเภทที่ 2 แบบฟอร์มที่ผู้อื่นขอความร่วมมือให้กรอก ประเภทที่ 3 ค่ะ แบบฟอร์มที่ใช้ภายในหน่วยงาน และประเภทที่ 4 แบบฟอร์มสัญญา เรามาดูตัวอย่างแบบฟอร์มทั้ง 4 ประเภทกันนะคะ เริ่มจากประเภทที่ 1 แบบฟอร์มที่ใช้ในการติดต่อกับหน่วยงานราชการ นี่คือตัวอย่างนะคะ แบบฟอร์มที่เราต้องไปติดต่อกับหน่วยงานราชการค่ะ มาต่อกันที่ประเภทที่ 2 นะคะ แบบฟอร์มที่ผู้อื่นขอความร่วมมือให้กรอก เช่น อาจจะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจของนิสิตนักศึกษา หรืออาจจะเป็นแบบสอบถามและประเมินผลการอบรม หรืออาจจะเป็นแบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดงานต่างๆ ก็ได้ค่ะ นี่คือตัวอย่างประเภทที่ 2 นะคะ มาต่อกับประเภทที่ 3 ค่ะ แบบฟอร์มที่ใช้ภายในหน่วยงาน อาจจะเป็นแบบฟอร์มใบลา แบบฟอร์มใบมอบตัวขึ้นทะเบียนนักศึกษา หรือแบบฟอร์มประวัตินักเรียนนักศึกษา ซึ่งจะใช้เฉพาะในหน่วยงานของตนเองเท่านั้นค่ะ และมาถึงประเภทที่ 4 ค่ะ แบบฟอร์มสัญญา เช่น แบบฟอร์มสัญญากู้ยืมเงิน แบบฟอร์มหนังสือสัญญาเป็นนักเรียน แบบฟอร์มสัญญากู้ยืมเงินกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา นี่คือตัวอย่างนะคะ ในประเด็นต่อไป ผู้เรียนควรรู้ข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบฟอร์มค่ะ ซึ่งควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. สถานที่ที่เขียนแบบฟอร์ม ถ้ามีนะคะ ให้ลงสถานที่ที่เขียนตามจริง 2. วันเดือนปี ให้ลงวันเดือนปีที่เป็นจริงในวันที่กรอกแบบฟอร์มนั้น เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ เพราะอาจจะมีผลทางกฎหมายค่ะ 3. เขียนคำนำหน้านาม นาย นาง นางสาว ยศ แล้วก็ตำแหน่ง ตามที่กฎหมายกำหนดให้ถูกต้องทุกครั้งที่กรอกแบบฟอร์มค่ะ 4. วันเดือนปีเกิด ที่อยู่จะต้องระบุให้ชัดเจนถูกต้องตรงตามบัตรประชาชน หรือสำมะโนครัว ในกรณีที่ที่อยู่ปัจจุบันไม่ตรงกับสำมะโนครัว อาจระบุลงไปด้วยเพื่อสะดวกในการติดต่อค่ะ 5. จำนวนเงิน ถ้ามีนะคะ ให้เขียนทั้งที่เป็นตัวเลขและตัวอักษรกำกับไว้ให้ครบถ้วน ควรขีดคั่นหน้าหลังจำนวนเงิน เพื่อป้องกันการทุจริตเพิ่มเติมจำนวนตัวเลขด้วยนะคะ 6. การลงลายมือชื่อ ต้องลงลายมือชื่อให้เป็นลายมือชื่อที่ใช้อยู่จริง สามารถเขียนได้เหมือนเดิมทุกครั้งที่มีการตรวจสอบ 7. แบบฟอร์มต่างๆ ย่อมมีข้อความรายละเอียดที่แตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ของแบบฟอร์มนั้นๆ ผู้กรอกควรอ่านรายละเอียดแบบฟอร์มและกรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วนทุกครั้งก่อนลงลายมือชื่อ โดยเฉพาะที่ต้องระวังที่สุดค่ะ ได้แก่แบบฟอร์มสัญญาต่างๆ สัญญาจะซื้อจะขาย สัญญาเงินกู้ สัญญาค้ำประกัน หนังสือมอบอำนาจ เพราะหากมีปัญหาหรือข้อผิดพลาดเกิดขึ้น จะสร้างความเสียหายให้แก่ผู้ทำสัญญาอย่างยิ่งค่ะ 8. อย่าลงลายมือชื่อเพียงอย่างเดียว โดยไว้ใจให้ผู้อื่นกรอกข้อความให้เด็ดขาด เว้นแต่ต้องเป็นคนที่เราเชื่อถือได้จริงๆค่ะ เพราะอาจจะมีผู้ที่ไม่สุจริตนำเอาลายมือชื่อของเราไปหาประโยชน์ทำให้ผู้ลงลายมือชื่อได้รับความเสียหายได้นะคะ 9. อย่าลงลายมือชื่อในกระดาษเปล่า แล้ววางให้ผู้อื่นไปพิมพ์แบบฟอร์มขึ้นภายหลังโดยเด็ดขาด เพราะอาจเกิดปัญหาได้รับความเสียหายได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ผู้กรอกแบบฟอร์มจะต้องพึงปฏิบัตินะคะ มาดูประเด็นต่อไปค่ะ คุณสมบัติพื้นฐานของผู้กรอกแบบฟอร์มต้องเป็นอย่างไร 1. ต้องอ่านทำความเข้าใจรายละเอียดค่ะ 2. ต้องมีความรอบคอบ 3. เขียนทั้งจำนวนเงินและจำนวนตัวเลข มีการเซ็นชื่อกำกับเสมอ 4. กรอกให้ครบทุกหัวข้อ 5. ตรวจดูก่อนทุกครั้ง การกรอกข้อความตามแบบฟอร์ม เป็นการกรอกเอกสารที่จัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์ต่างๆ มีทั้งแบบฟอร์มที่ใช้ติดต่อกับหน่วยงาน ขอความร่วมมือให้กรอก ใช้ภายในหน่วยงาน และแบบฟอร์มสัญญา ซึ่งผู้กรอกแบบฟอร์มจะต้องมีความรู้ มีความเข้าใจ มีความสามารถในการใช้ภาษา มีความรับผิดชอบ และต้องมีความรอบคอบนะคะ